ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับณเวลานี้ล่าสุดสถานการณ์ตามแนวชายแดนนั้นก็ยังเดือดระอุอย่างต่อเนื่องซึ่งก็มีรายงานออกมาแบบเร่งด่วนเลยกับช่วงเช้ามืดของวันที่ 27 กรกฎาคมหรือว่าวันนี้นี่เองกลายเป็นว่าเขมรดักยิงถล่มไทยเราก่อนตั้งแต่ช่วงเช้าของวันซึ่งถึงอย่างไรสุดท้ายแล้วครับมีรายงานออกมายืนยันว่าทหารไทยของเราก็ได้ยึดพื้นที่ช่องอานม้าจากฝ่ายเขมรได้สำเร็จและเวลา 8 โมงเช้าของวันนี้เนี่ยทหารไทยเองก็ได้เชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับร้องเพลงชาติไทยให้ดังกึกก้องแสดงถึงความมุ่งมั่นว่าเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นก็มีหลากหลายเรื่องราวนะครับทั้งการเข้ามาเจรจาของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาแต่สุดท้ายการเจรจานี้ก็ยังไม่สำเร็จรวมไปถึงความเสียหายของกัมพูชาเองครับที่มีเยอะมากประปรายเป็นปุ๋ยไปหลายรายเลยที่นอนราบไปกับพื้นซึ่งมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมครับในคลิปนี้ผมเองก็ยังอัปเดตยังอยู่กับสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราของวันที่ 27 กรกฎาคมต้องบอกว่าทหารแนวหน้าของเรายังตรึงกำลังอยู่และมีเสียงปืนดังตลอดทั้งคืนเลยเริ่มตั้งแต่ตี 2 ตี 3 ตี 4 จนไปถึงตี 5 ซึ่งเดี๋ยวเรามาไล่เรียงไทม์ไลน์กันก่อนหลังจากมีรายงานว่าทหารไทยของเราก็ได้ยึดคืนพื้นที่ช่องอานม้าจากฝ่ายเขมรได้สำเร็จในเวลา 8 นาฬิกาโดยเริ่มตั้งแต่เวลาตี 4:30 นาทีครับทหารของเขมรเองก็เปิดฉากโจมตีทหารไทยในพื้นที่ปราสาทตาควายเรียกว่าเสียงปืนนั้นดังสนั่นรวมถึงเสียงระเบิดเสียงปืนใหญ่จนที่ว่าการอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เนี่ยประกาศประชาชนผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องงดเข้าพื้นที่ทุกกรณีการโจมตีครั้งนี้ของเขมรครับก็เนื่องจากทหารของไทยเรารบพิเศษของไทยเราได้ยึดพื้นที่ปราสาทตาควายเป็นที่เรียบร้อยทั้งที่เขมรเนี่ยได้ส่งกำลังเข้ามาแบบเยอะมากนะครับรวมถึงปืนใหญ่รวมถึงจรวดหลายลำกล้องเนี่ยพยายามระดมสรรพกำลังมาในพื้นที่ปราสาทตาควายแต่สุดท้ายทหารไทยเราเนี่ยมียุทธวิธีดีกว่าก็ยึดได้สำเร็จ 100% ซึ่งตอนนี้ก็ยังตรึงกำลังกันอยู่นะครับซึ่งเวลาต่อเนื่องกันเลยครับ 6:40 น.ของเช้าวันนี้ทหารของเขมรก็ได้เปิดฉากโจมตีบ้านเรือนของชาวไทยเราในอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับจนได้รับความเสียหายทั้งหลังเลยแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่สามารถเข้าไปที่ตรวจสอบรายละเอียดได้ทั้งหมดเพราะยังคงมีการประทะกันเป็นระยะอยู่นะครับก็เรียกว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสุรินทร์เริ่มตึงเครียดขึ้นตั้งแต่เวลาตี 4ถึงตี 4:40โดยมีเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นจากฝั่งกัมพูชาที่ยิงเข้ามาในพื้นที่ปราสาทตาควายของประเทศไทยเราจากนั้นเสียงปะทะเนี่ยก็ดังขึ้นเป็นระยะจากทั้งสองฝ่ายและก็ขยายพื้นที่ความรุนแรงไปยังบริเวณช่องจอมซึ่งเมื่อเวลาประมาณตี 5:30 นาทีครับกองทัพกัมพูชาเองก็ได้ยิงจรวดหลายลำกล้อง BM-21 เข้าใส่ฝ่ายไทยนะทำให้กองทัพไทยตอบโต้ด้วยอาวุธหนักเช่นเดียวกัน จนถึงเวลาตอนนี้นะครับเสียงอาวุธก็ยังคงดังขึ้นเรื่อยๆต่อเนื่องเป็นระยะส่วนใหญ่ก็เป็นปืนใหญ่ของไทยเราที่เป็นอาวุธหนักต่อกรกับ BM-21 ของเขมรโดยที่จังหวัดอุดรมีชัยของประเทศเขมรเองครับก็มีชาวบ้านเนี่ยได้ถ่ายคลิปวิดีโอแสดงภาพไฟกำลังลุกไหม้รถยิงจรวดหลายลำกล้อง BM-21 ของกองทัพเขมรแม้ว่าในคลิปเนี่ยจะไม่เห็นระบบ BM-21 ชัดเจนแต่ว่าชาวบ้านยืนยันเองนะครับว่าเป็นระบบดังกล่าวเป็นรถคันดังกล่าวแน่นอนซึ่งก็ระบุว่าถูกโจมตีถูกตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ของทหารไทยอย่างแม่นยำในพื้นที่ใกล้เคียงกันนั้นทหารกัมพูชาก็เสียชีวิตจากการโจมตีของทหารไทยหลังจากที่กองทัพกัมพูชาเนี่ยรุกรานพยายามเข้ามาพื้นที่ชายแดนจังหวัดบุรีรัมย์ก็กลายเป็นว่านอนเป็นปุ๋ยกัน 3-4 คนส่วนในพื้นที่ช่องจอมครับทหารเขมรเนี่ยก็พยายามระดมยิงจรวด BM-21 ลงอย่างต่อเนื่องกว่า 40 ลูกในพื้นที่ช่องจอมเองโอ้โหไม่หยุดยิงแน่ๆนะครับนี่ขนาดมีการเจรจาจากโดนัลด์ทรัมป์นะซึ่งรองโฆษกทหารบกของไทยเราก็ได้ออกมายืนยันว่าตอนนี้ทหารเขมรเนี่ยยังยิงปืนใหญ่เข้ามาในพื้นที่ปราสาทตาเมือนช่องอานม้าพยายามเข้ามายึดพื้นที่ยุทธศาสตร์คืนหลังจากทหารไทยเราเนี่ยเข้ายึดได้ส่วนทรัมป์ไกลเกลี่ยหยุดยิงเนี่ยมันเป็นคนละส่วนกันนะครับทหารไทยยังทำตามยุทธวิธีและไทยเราเองก็ออกมายืนยันแล้วว่าจะหยุดยิงก็ต่อเมื่อเขมรนั้นเข้ามาขอเจรจาเองซึ่งก็มีการยืนยันเวลา 4:00 นนะครับไทยเราเองก็บอกว่าได้ใช้ปืนใหญ่พิสัยไกลเนี่ยยิงตอบโต้เป้าหมายก็คือปืนใหญ่และจรวดของกัมพูชาผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องตอบโต้เขมรบ้างไม่ใช่เป็นฝ่ายป้องกันเพียงอย่างเดียวเราต้องตอบโต้เราต้องโจมตีทั้งทีเนี่ยเอาให้หลาบจำกันไปเลยครับถึงแม้ว่าจะมีการเสียชีวิตหลายรายก็ตามกับทหารของเขมรแต่เราเองก็ต้องรักษาอธิปไตยของไทยเราไว้ให้ได้โดยการที่ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาอย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้ออกมาบอกว่าไทยกับเขมรจะต้องหยุดยิงในทันทีแล้วก็เหมือนกลายเป็นเปิดทางลงให้กับเขมรไม่ต้องเสียฟอร์มนะครับเพราะไม่ต้องเจรจาหยุดยิงเหมือนปี 2554 ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันครับการเจรจาของไทยเรากับเขมรเนี่ยมีทรัมป์มีสหรัฐอเมริกาเข้ามาเป็นตัวกลางแต่ว่าไทยของเราควรจะมีเงื่อนไขให้เขมรนั้นถอนเรื่องเคลม3ปราสาททั้งช่องบกออกจาก ICJ และก็ UNGA เพราะถือว่าเป็นการจ้องเอาดินแดนไทยการหยุดยิงนาทีในสถานการณ์แบบนี้ครับอาจจะเป็นเรื่องค้างคานะเพราะ3วันของการสู้รบเขมรยังไม่หลาบจำเลยยังส่งยังระดมกำลังพลเข้ามาเป็นจำนวนมากพร้อมกับอาวุธยุทโธปกรณ์และในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าเขมรมีการซื้ออาวุธที่ล้ำกว่านี้อาจจะมาตอแยยั่วยุลูกหลานไทยได้อีกนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยเราต้องยึดคืนปราสาทตาควายให้ได้เบ็ดเสร็จมิเช่นนั้นเขมรจะขออยู่ร่วมในปราสาทอีกหรือว่าเอามาต่อรองขออยู่ในปราสาทตาเมือนธมเหมือนปี 2554 และสิ่งที่เราต้องเพิ่มจุดยุทธศาสตร์มากที่สุดเนี่ยก็เป็นในส่วนของคาสิโนและรังคอลเซ็นเตอร์รวมไปถึงการค้ามนุษย์สแกมเมอร์หรือว่าอาชญากรรมออนไลน์ของประเทศเขมรเองซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นถึงเวลาอันดีที่เราต้องจัดการแบบเบ็ดเสร็จก็มีหลายเรื่องเลยนะครับที่ยังค้างคากับเขมรอยู่โดยไทยเราเองก็ต้องเอาให้เด็ดขาดโดยเฉพาะเขื่อนก่อกงครับที่เขมรสร้างแล้วไม่ยอมรื้อก็ยังอยู่ที่สำคัญเนี่ยการเจรจาหยุดยิงต้องมีฝ่ายทหารที่รู้พื้นที่ดี และก็มีประสบการณ์เจรจาเหมือนปี 54 เอาคนที่ไว้ใจได้ร่วมเจรจามิเช่นนั้นเนี่ยจะไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของเขมรอย่างแน่นอนเพราะมันเหลี่ยมเยอะครับสำหรับเขมรซึ่งก็อย่ายอมอะไรที่คิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยและก็จะทำให้เราเสียเปรียบเหมือนการเจรจาปี 54 เขมรเนี่ยตอนนี้แทบจะไม่มีเครดิตในการเจรจาแล้วเพราะหลายเรื่องเนี่ยบิดพลิ้วเกี่ยวกับหลักมนุษยธรรมโดยเฉพาะเรื่องข้อกฎหมายและก็ดินแดนเนี่ยเรียกว่ากับดักไทยรออยู่เบื้องหน้าเพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองทัพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการข่าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทูตถือว่าไทยเราเนี่ยทำได้ดีมากในจังหวะนี้ซึ่งการเจรจาเนี่ยทางไทยของเราก็ยืนยันว่าจะมีการหยุดยิงก็ต่อเมื่อเขมรต้องเป็นคนเข้ามาหาเราเพื่อขอเจรจาเองเท่านั้นโอ้โหคำนี้แหละครับที่มันขนลุกขนชันมากๆถ้าเกิดว่าเขมรจะให้ไทยเราหยุดยิงก็ต้องบากหน้ามาขอเจรจามาขอโทษมาคุกเข่ามาขอขมาไทยเราให้ได้ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้แนวรบของเขมรนั้นเริ่มที่จะยิงมั่วซั่วและไทยเราก็ยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญได้หลายต่อหลายจุดแล้วนะครับทั้งภูมะเขือที่เป็นฐานที่มั่นสำคัญของเขมรรวมไปถึงช่องอานม้าและก็ปราสาทตาควายแต่ว่าในสื่อของเขมรเองครับก็เหมือนอยู่กันคนละโลกจริงๆนะล่าสุดเนี่ยโฆษกกลาโหมกัมพูชาครับได้ออกมาแถลงการว่าทหารไทยนั้นเข้ารุกรานมาพื้นที่ในดินแดนเขมรหลายต่อหลายจุดและโจมตีเพื่อยึดมั่นก่อนการตกลงหยุดยิงโอ้โหดูครับแม่เป็นฝั่งสื่อของเขมรที่โกหกได้โกหกดีจริงๆซึ่งโฆษกกระทรวงกลาโหมเองครับออกมาแถลงการแบบเป็นทางการแบบเป็นสื่อใหญ่ของเขมรเลยนะที่ลูกสาวของฮุนเซนนั้นคุมสื่อตรงนี้อยู่ก็บอกว่าไทยของเราได้เข้ามารุกรานดินแดนของเขมรตลอดแนวชายแดนและก็ยังไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐบาลเกี่ยวกับการหยุดยิงและทหารไทยเรายังคงยิงปืนใหญ่เข้าไปในดินแดนกัมพูชาอย่างต่อเนื่องในสมรภูมิชานกรอมภูเขาผีครับโดยทหารไทยเนี่ยเริ่มยิงปืนตั้งแต่เวลา 02:30 ใกล้รุ่งเช้าของวันนี้จนถึงเวลาเกือบ 7 นาฬิกาซึ่งก็ยังไม่มีทีท่าจะสงบลงแล้วก็ยังมีการกล่าวต่อนะครับว่าการสู้รบกันเนี่ยยังเป็นไปอย่างต่อเนื่องในสมรภูมิของปราสาทตาเมือนธมและก็จอบเกอกีที่ทหารไทยเริ่มยิงเข้ามาในดินแดนกัมพูชาและยึดครองจนตอนนี้เนี่ยเวลา 7 นาฬิกาการสู้รบก็ยังไม่สิ้นสุดทหารไทยยังต้องใช้ยุทธศาสตร์การโจมตีเพื่อยึดที่มั่นก่อนตกลงหยุดยิงโอ้โหเขมรเคลมได้นะครับบอกว่าปราสาทตาเมือนธมจะเป็นของเขมรแต่ไม่ใช่แบบนั้นสิ่งที่เรายึดได้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ของไทย 100% นะครับแต่ว่าด่านเขมรจะมาโบยแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ไหวเหมือนกันงานนี้ผมยังเชียร์ให้ทหารเนี่ยตอบโต้เข้าไปและยืนหยัดปกป้องแผ่นดินไทยให้ได้นะครับหัวใจของพวกคุณเนี่ยไม่ได้สู้เพียงแค่เพื่อแผ่นดินแต่สู้เพื่อคนข้างหลังสู้เพื่อประเทศชาติและก็ขอสายดีครับทหารกล้าทั้ง8นายตอนนี้ที่เสียชีวิตในแนวรบการสละชีพสละชีวิตของทุกท่านเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อคุณแผ่นดินประเทศไทยเป็นอย่างมากซึ่งผมเองก็คิดว่า กองทัพของไทยเราเนี่ยต้องการที่จะยึดพื้นที่แนวหลักสำคัญยุทธศาสตร์สำคัญเพราะถ้าเกิดเรายึดได้ทั้งหมดเนี่ยเขมรเองก็จะเข้ามาขอเจรจาส่วนแนวรบของกองทัพเรือแนวรบของกองทัพภาคที่1ตอนนี้สถานการณ์ก็ยังเงียบมิดชิดอยู่นะครับเขมรไม่ต้องการที่จะมาบุกทะเลไทยของเราอีกแล้วเพียงแต่เมื่อวานนี้ฮุนเซนเนี่ยอาจจะสั่งการด้วยความเครียดก็เลยบุกแนวรบของเรา 3-4 จุดเลยทีเดียวซึ่งยังไงก็รออัปเดตกันอีกรอบหนึ่งกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของวันที่ 27 กรกฎาคมนี้และในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจแนวหน้าของไทยกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย